Welcome to my channel. สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถยนต์ที่เล็กแต่ใจใหญ่ Suzuki Jimny รถขับเคลื่อนสี่ล้อสุดคลาสสิกที่ไม่ว่ากี่ปีผ่านไปก็ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของอิสรภาพความสนุก และการผจญภัยในทุกเส้นทาง Jimny ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อความหรูหราแต่มันถูกสร้างมาเพื่อลุย และลุยได้ทุกที่จริงๆ Suzuki Jimny รุ่นล่าสุดยังคงสืบทอดดีไซน์เหลี่ยมแบบดั้งเดิมที่หลายคนหลงรักตั้งแต่รุ่นแรกในปี 1968 แต่ในขณะเดียวกันมันก็ผสมผสานเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อให้ขับขี่ในชีวิตประจำวันได้ง่ายขึ้น ไฟหน้าแบบทรงกลม กระจังหน้าขนาดเล็ก และบอดี้ทรงกล่องทั้งหมดนี้บ่งบอกตัวตนของจิมอย่างชัดเจน เล็กแต่แข็งแรงดูเรียบง่ายแต่โดดเด่นบนทุกเส้นทาง ใต้ฝากระโปรงคุณจะพบกับเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรที่ให้กำลังประมาณ 100 แรงม้า อาจไม่แรงที่สุดในตลาดแต่เมื่อรวมกับระบบขับเคลื่อน4ล้อ Off-Grid Pro เกียร์ low range และโครงสร้างตัวถังแบบ Ladder Frame Jimny กลายเป็นสัตว์ป่าตัวเล็กที่พร้อมปีนขึ้นภูเขาลุยโคลนหรือฝ่าทรายได้อย่างมั่นใจ น้ำหนักเบาและมุมเข้าออกที่สูงทำให้มันเป็นของจริงสำหรับสายออฟโรด ภายในห้องโดยสาร Suzuki Jimny ออกแบบเรียบง่ายแต่ใช้งานได้จริงทุกจุด ปุ่มควบคุมขนาดใหญ่หน้าจอสัมผัสกลาง พร้อมระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน และมาตรวัดแบบอนาล็อกสุดคลาสสิก เบาะนั่งตั้งตรงเพื่อทัศนวิสัยที่ดีเยี่ยมทำให้ผู้ขับรู้สึกมั่นใจแม้ในทางขรุขระ แม้จะมีขนาดเล็กแต่ทุกตารางนิ้ว ภายในถูกใช้ประโยชน์อย่างชาญฉลาด และอย่าลืมเรื่องดีไซน์ภายนอก Suzuki Jimny เป็นรถที่น่ารักแต่เท่ หลายคนเรียกมันว่า Mini G-Wagon เพราะมีรูปร่างคล้าย Mercedes-Benz G-Class แต่น้ำหนักเบากว่าราคาย่อมเยาวกว่าและแน่นอนว่าขับสนุกไม่แพ้กัน คุณสามารถแต่งจิมนี่ได้หลากหลายสไตล์ทั้งแบบ urban adventure หรือแม้แต่ camper พูดถึงความปลอดภัยจิมนี่ก็ไม่ธรรมดาเลยครับ มาพร้อมระบบ ESP Hill Descent Control Hill Hold Assist และ Airbag รอบคัน รวมถึงโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงแบบ TCT ช่วยปกป้องผู้โดยสารทุกคน ไม่ว่าคุณจะลุยเขาหรือติดอยู่ในเมืองรถคันนี้พร้อมรับมือทุกสถานการณ์ สิ่งที่ทำให้จิมนี่เป็นตำนานคือ ความจริงใจของมัน ไม่มีลูกเล่นซับซ้อน ไม่มีเทคโนโลยีฟุ่มเฟือย มีเพียงสิ่งที่จำเป็นสำหรับการผจญภัย เมื่อคุณหมุนพวงมาลัยจิมนี่คุณจะรู้สึกถึงความดิบความแน่น และความเชื่อมโยงระหว่างคนกับเครื่องยนต์ มันไม่ใช่แค่รถแต่มันคือเพื่อนคู่ใจในทุกเส้นทาง ไม่ว่าคุณจะอยู่ในป่าเขาหรือริมชายทะเลจิมนี่จะพาคุณไปถึงที่หมายเสมอ และเมื่อกลับมาสู่เมืองมันก็ยังดึงดูดสายตาทุกคู่ ขนาดเล็กจอดง่ายประหยัดน้ำมันและยังคงความเท่ไม่ซ้ำใคร Suzuki Jimny จึงเป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งชีวิตในเมือง และจิตวิญญาณแห่งการผจญภัย สุดท้ายนี้ Suzuki Jimny ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถยนต์แต่มันคือ สัญลักษณ์ของอิสระ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักผจญภัยคนรักธรรมชาติ หรือแค่คนที่อยากหลุดพ้นจากความจำเจในชีวิตประจำวัน จิมนี่จะพาคุณออกไปค้นหาความสุขในทุกเส้นทาง เพราะสำหรับจิมนี่แล้ว ถนนทุกสายคือการผจญภัยใหม่เสมอ ขอบคุณที่รับชมครับแล้วพบกันใหม่ ในคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตาม เพื่อไม่พลาดรถลุยตัวต่อไปนะครับ รถบ้านสัญลักษณ์การรีบไป